อะไร
วันนี้นะคะ คุณพ่อกำลัง
ปิดบ่
มาทดสอบ วิธีจะใส่เครื่องปั่นจริงๆแล้วค่ะ หลังจากที่วันก่อนหลานสอนให้นะคะ มันลงล็อกย่างตามวิธีที่เขาสอนนะปิดฝาให้สนิทก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ปิดให้สนิทก่อน เมื่อกี้บ่ปิดฝา <laughs> แล้วก็ปิดเป็นพักๆหยุดก่อนสักพักหนึ่ง
เอาออกบ่
เอาออกนะคะ หลังจากที่พ่ออันนี้ซิมาทดสอบถอดได้บ่ล่ะบัดนี้
ออกบ่ได้แค่ปากมึงบ่โอ้นี่
ถอดต้องย้อนกลับหลัง ใช้เป็นแล้วนะคะใช้เป็นแล้วนะคะสำหรับ
โอ้แน่นอนเลยแน่นอน แน่นอน
การใช้เครื่องปั่นของพ่อ แล้วนะ
เป็นเลยละ
อ่า จริงๆจะต้องเอาของใส่ก่อนแล้วค่อยเอาอันอันนั้นไปไปใส่เด้อ จะต้องตักมะม่วงใส่ก่อนแล้วจังค่อยเอาลงอันนั้นมัน อ้าว ใส่ถือล็อกย่างหาดังย่าง
เนี่ยคือว่า
อ่าดังล็อก ลงแล้วลงแล้ว
โอ้ยไม่อยากไม่อยากเขาสิ
นี่นะคะกับการกวนมะม่วงของพ่อ อันปั้นค่ะ ปั้นเพื่อที่สิเอาเป็นอันอันนี้เบิร์ดละแม่นบ่บัดนี้หันบ่ต้องเอามาอีกเด้อ
เบิดเบิดละเบิดละเบิดเท่านี้ บ่มีละบาทเท่าเฮ็ดละ
อ่า
มันหลายล่ะ
นี่ค่ะ
มันหลายแล้ว
วิธีใส่เครื่องปั่นของพ่อนะคะ หลังจากที่ร้านมาสอนแล้วตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้ว <laughs> ปั่นแล้วเนื้อมันก็จะเนียนค่ะ เนียนแล้วก็จะสามารถเอา เอาไปตั้งไฟมันก็บอบโดนเนาะกดให้สนิทได้นั่นฟ้านะกดลงให้ลงล็อกให้มันดังกอก หมุนหาเออหมุนหาสองมันบ่ท่านถือ
อืม
เออนั่นละอ่ะ ปั่นทีนี้ทำการปั่น อย่าเปิดเบอร์แห้งสุดติล่ะยามเวลาเปิดต้องเปิดเบอร์ค่อยๆไปหาแห้ง เอาพักก่อน พักเครื่องก่อน บ่สน <laughs> ปั่นต่ออย่างเดียว อ่า พักแล้วก็ปั่นใหม่นะคะ อ่า ได้หรือยัง มาดูผลงาน อ้าว นี่ค่ะในการปั่นของพ่อนะคะ กำลังเฮอค่ะกำลังเฮอ เฮออันใส่เครื่องเครื่องปั่น
เนี่ย
พ่อแล้วแมันบ่
พ่อพ่อ
อ่า
เรื่อง
สำเร็จค่ะสำเร็จถอดได้บ่ถอดต้องหันกลับไปทางพุ่นเออหันย้อนสอนเออย้อนสอนจากการ เอาใส่นี่สิมาทางขวาเอาถอดไปทาง
นะ เอเละเลยเอเละเลย
ทางซ้ายนี่ทางขวาก็เว้าผิด อ่าเรียบร้อยค่ะ ทีนี้นำไปปั่นได้เลย เอ้ยตำไปไปปั่นไปกวนเนาะไปต้มค่ะ
ตก
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การใช้เครื่องปั่นของพ่อหุ่นหาใส่มือเลยค่ะบ่ใส่สอนใส่บวงเลย
บ่จะกินดอกอะไร
<laughs> ให้สิกากินน้ำเจ้านี่ โอเคค่ะ ทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ
อืม
อย่าอันอย่าเอาหัวมันไปจุ่มน้ำได้หลางเอาแต่ถัง โอเคค่ะสำหรับการใช้เครื่องของพ่อบ๊ายบาย